ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปัดแสดงความเห็นคำสั่งศาลแพ่งเมื่อวานนี้ ย้ำตำรวจต้องปฏิบัติหน้าที่ภายใต้ข้อจำกัดของกฎหมาย ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่พยานหลักฐานที่ปรากฏ ส่วนตำรวจที่เตะระเบิดยืนยันระเบิดมาจากเต็นท์ผู้ชุมนุมค่ะ
ห่วงเพื่อน เตะแล้วเตะเอาแบบคือให้ไปไกลตัวไว้ก่อนจะปลอดภัยกว่า
ก็เห็น ง้างขานี่เหมือนแบ็คแฮมเลยนะ
คือตอนนั้นกะว่าจะทันคือเตะแล้ว
กะว่ากะทันกะทันกะทัน
อืม แต่ก็ระเบิดเลยใน
แต่พอโดนพอโดนลูกพอโดนระเบิดก็ตูมเลยโดน
อืม
รู้สึกยังไงคะตอนนั้นรู้สึกตัวไหมคะ
ก็มีบ้าง
อืม
เหมือนอยู่ในภวังค์เหมือนฝันไปเลยอ่ะเหมือนฝัน เหมือนอยู่ในภวังค์เฮ้ยมันเรื่องจริงเหรอเนี่ยเราโดนระเบิดจริงเหรอ
นี่เป็นคำบอกเล่าถึงเหตุและปัจจัยที่ตัดสินใจเตะระเบิดของดาบตำรวจธีรเดชเล็กผู้ ผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจภูธรแสนสุข จังหวัดชลบุรี ขณะปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชนที่บริเวณสะพานผ่านฟ้า เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ดาบตำรวจธีรเดชเล่าว่าที่ต้องกวักมือเรียกเพื่อนอีกคนเพราะมีโล่เหล็กเพื่อมาปิดทางกระสุนให้เพื่อนอีกหลายคนที่อยู่ด้านหลัง และเมื่อเพื่อนวางโล่ลงระเบิดก็ถูกขว้างมาจากเต็นท์ผู้ชุมนุม จึงตัดสินใจเตะเพราะเกรงว่าเพื่อนอีกหลายคนจะได้รับอันตราย ซึ่งขณะนั้นไม่ได้คิดถึงชีวิตและความปลอดภัยของตนเอง ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าเยี่ยมดาบตำรวจธีรเดชและตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ปะทะพร้อมกับมอบเงินสดสวัสดิการและได้กล่าวชื่นชมความกล้าหาญของดาบตำรวจธีรเดชที่เสี่ยงชีวิตช่วยเพื่อน โดยจะนำเสนอต่อคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ในการประชุมนัดหน้าเพื่อขอเสนอเลื่อนยศให้ดาบตำรวจธีรเดชเป็นร้อยตำรวจตรีเป็นกรณีพิเศษและจะเปิดโอกาสให้ขอย้ายและเลือกตำแหน่งได้ตามที่ต้องการ ทางด้านของดาบตำรวจธีรเดชก็ได้กล่าวขอบคุณที่ผู้บังคับบัญชาเห็นความสำคัญของตำรวจระดับปฏิบัติการที่ทุกนายปฏิบัติด้วยความตั้งใจและทุ่มเทภายใต้กรอบของกฎหมายและข้อจำกัดโดยยืนยันว่าไม่ท้อและยังมีขวัญกำลังใจดีแม้ตัวเองจะบาดเจ็บและเพื่อนควบคุมฝูงชนชุดเดียวกันจะเจ็บและตายก็ไม่ทำให้สูญเสียกำลังใจและหากร่างกายแข็งแรงก็พร้อมกลับไปปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ด้านนางจิรภาภรรยาดาบตำรวจธีรเดชกล่าวว่าถ้าเลือกได้อยากขอให้ขาของสามีกลับมาเป็นปกติมากกว่ายศที่สูงขึ้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภูมิใจในตัวสามีที่มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวและที่ผ่านมาก็เข้าใจการทำหน้าที่ของสามีและเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดผบ.ตร.แสดงความรู้สึกเสียใจกับการบาดเจ็บและเสียชีวิตของผู้ใต้บังคับบัญชาที่ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้ข้อจำกัดของกฎหมายโดยยืนยันค่ะว่าตำรวจที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชนไม่ได้พกอาวุธประจำกายมีเพียงโล่และกระบองดังนั้นจึงให้ฝ่ายกฎหมายรวบรวมพยานหลักฐานภาพถ่ายเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย รวมทั้งติดตามจับกุมผู้ที่ก่อความรุนแรงมาดำเนินคดี และไม่ขอแสดงความเห็นกรณีคำสั่งศาลแพ่งเมื่อวานนี้ บอกเป็นหน้าที่ที่ตำรวจต้องปฏิบัติในการรักษาความสงบเรียบร้อย แม้จะอยู่ภายใต้ข้อจำกัดทางกฎหมายค่ะ
ก็ด้วยครับเป็นข้อกำหนดทางกฎหมายครับ
มันจะต้องให้มา คำสั่งศาลแพ่งเมื่อวานนี้จะต้องให้กลับมาทบทวนยุทธวิธีหรือมาตรการอะไรอีกไหมคะ
จริงๆเราก็ได้มีการทบทวนตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
ว่าเราจะทำยังไงที่จะให้ สามารถดูแลการชุมนุมให้ดีที่สุดนะครับ แต่ว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยมีข้อจำกัดเรื่องของการใช้อาวุธมากนะครับ ซึ่งเราก็เป็นเรื่องทั้งกฎหมายทั้งพี่น้องประชาชนเราไม่สามารถทำได้นะครับแต่เราก็มีกฎหมายข้อหนึ่งคือจะใช้เฉพาะที่จำเป็นเมื่อมีการใช้อาวุธก่อนนะครับแต่ว่าต้องใช้ ในการป้องกันตัว ส่งเหตุนั่นเองนะครับนี่ก็เราต้องระมัดระวัง
ทั้งนี้นะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะนำคำสั่งศาลแพ่งมาเป็นทางการปฏิบัติในการรักษาความสงบเรียบร้อย และการดูแลความปลอดภัยการชุมนุมต่อไป รวมทั้งการปรับยุทธวิธีเพื่อให้ตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่มีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ